ซึ่งก็ท่านอาจารย์คะอยากจะกราบเรียนถามท่านอาจารย์เพิ่มเติม ที่ท่านแสดงว่านะคะศีลวิสุทธิเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าเป็น พื้นฐานเนี่ยนะคะที่จะทำให้ถึงความวิสุทธิที่จะ วิสุทธิด้วยความไม่มีตัวตนซึ่งเป็นทิฏฐิวิสุทธินะคะท่านอาจารย์จะเป็นความเข้าใจศีลเนี่ยนะคะในต่างระดับอย่างไรคะท่านอาจารย์
ค่ะต้องเข้าใจว่า วิสุทธิคือขณะนั้นไม่มีความเห็นผิดไม่มีการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนเพราะว่าปกตินะคะเรามีศีลใช่ไหมคะ แต่ว่าความจริงศีลเกิดแล้วก็ดับไป ถ้าสามารถที่จะวิสุทธิจากเรามีศีล ขณะนั้นก็เป็นศีลวิสุทธิด้วยปัญญาที่สามารถที่จะเข้าใจถูกนะคะว่าขณะนั้นเป็นธรรมะ
ครับสติปัฏฐานนะครับ ก็เป็น ธรรมะที่ ต้องมีการอบรมเจริญนะครับความหมายก็ที่ได้ยินได้ฟังนะครับปัฏฐานนะครับที่ตั้งนะครับสติปัฏฐานนะครับสติระลึก ต้องมีที่ตั้งให้สติระลึกใช่ไหมครับ ตัวนั้นจึงจะเป็นสติปัฏฐานได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามีสติปัฏฐานลอยๆขึ้นมาโดยที่ กล่าวสติลอยๆขึ้นมาอย่างนี้ ไม่ใช่นะครับแต่ว่ามีที่ตั้งสติระลึกอะไรนะครับระลึกเป็นไปในกาย ในเวทนาในจิต ในธรรมะ นี่คือที่ตั้งของสติ หรือแม้กระทั่งสติเองนะครับก็เป็นสติปัฏฐานนะครับสติเจตสิกนะครับซึ่งกระทำกิจรู้สภาพธรรมะซึ่งไม่เป็นสภาพธรรมะ ตามความเป็นจริงที่ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนขณะนั้นก็เป็นสติปัฏฐาน นะครับและหนทางนี้ก็เป็นหนทางที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะแล้วก็พระยาบุคคลท่านได้ดำเนินไปแล้วนะครับ นี่คือความหมายอย่าง คร่าวๆนะครับที่พอจะอธิบายได้ความจริงแล้วความว่าสติปัฏฐานก็ไม่ใช่คำที่ ได้ยินแล้วเหมือนกับจะเป็น สิ่งที่ยาก นะครับแต่ว่าเมื่อมีการฟังขึ้น นะครับมีการพิจารณาก็ค่อยๆทราบความเป็นจริงของสติปัฏฐานในความหมายนี้คืออะไร นะครับเพราะว่าสติปัฏฐานเนี่ยคือสติ ที่สามารถรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ซึ่งต่างจากสติขั้นทานนะครับซึ่งเป็นไปในทาน ขั้นศีลขั้นงดเว้นกายวาจาที่ไม่เรียบร้อย แต่แม้กระนั้นนะครับสติปัฏฐานก็เป็นสติที่สามารถระลึก ในสภาพธรรมะที่ปรากฏโดยที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนคือรู้ตามความเป็นจริง แม้กระทั่งทานที่ทุกคนเคยให้ใช่ไหมครับก็ไม่ใช่เราที่ให้ทาน แต่ว่าเป็นเป็นสติที่เป็นไปในทาน ในระดับทานซึ่งไม่ใช่สติขั้นศีลและสติขั้นศีลการวิรัติงดเว้นก็ไม่ใช่ขั้นสติปัฏฐานเพราะฉะนั้นเป็นแค่ระดับที่ วิรัติ เห็นกายที่ไม่งามเห็นวาจาที่ไม่เรียบร้อยก็มีการวิรัตทำจิตวิรัตงดเว้นแต่ขณะที่สติปัฏฐานเกิดไม่ว่าจะเป็นกุศลขั้นใดก็ตามหรืออกุศลขั้นใดก็ตาม รู้ตามความเป็นจริงว่า ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนก็คือเป็นธรรมะนี่เอง นะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีอาศัยอาศัยการอบรมอาศัยการเจริญขึ้น นะครับที่กล่าวถึงนี้ก็คือไม่ใช่ธรรมะอื่นใดที่ไกลตัวนะครับ นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยสติปัฏฐานสี่เนี่ยสามารถเจริญได้จนสามารถที่จะประจักษ์พระนิพพานได้ นะครับ แต่ว่าเป็นปุพพภาคมรรคนะครับเป็นมรรคเบื้องต้น จะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเป็นอริยมรรคมีองค์แปดนะครับก็คือหนทางที่ ผู้ประจักษ์นะครับจากสภาพธรรมะตามความเป็นจริงประจักษ์พระนิพพานนั่นเองเนี่ยทำให้ผู้นั้นเป็นผู้ที่เป็นพระอริยบุคคล ที่ว่าเป็นพระอริยบุคคลเพราะหมายความว่าขณะนั้นสามารถดับกิเลสได้ตามลำดับขั้น อย่างเช่นท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะครับซึ่งท่านขณะนี้ก็เป็นอนาถบิณฑิกะเทวบุตร ฟังดูแล้ว คิดว่าท่านจากโลกนี้ไปแล้วก็แล้วไปใช่ไหมแต่ท่านยังอยู่นะครับ ท่านยังอยู่เป็นเทวบุตร องค์หนึ่งที่ยังอยู่ท่านก็ปลื้มปีติ ไม่สมัยแต่แต่ตอนที่มาที่พระเชตวันเท่านั้นตั้งแต่ได้ยินคำว่าพุทโธ นะครับคำนี้ไม่สาธารณะแก่บุคคลใดนะครับต้องเป็นผู้ที่อบรมเจริญปัญญาบารมีมาอย่างมากแม้คำพุทโธได้ยินก็ไม่ผ่านไปนะครับ จนสามารถทำให้ท่านเกิดปีติได้ นะครับนี่คือก็เป็น มรรคปัญญาที่ในที่สุดท่านก็ได้เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ตรัสเรียกสุทัตตะ นะครับ ท่านก็มีความปลื้มปิติอย่างมากเลยนะครับจนในที่สุดก็ได้ฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จนกระทั่งได้ ซื้อมหาวิหารนะครับซึ่งแต่ก่อนยังไม่ใช่เป็นมหาวิหารแต่เป็นสวนของเจ้าเชษ นะครับซึ่งท่านท่านมาฟังพระสูตรเมื่อวานก็ได้ยินอาจารย์นิพัฒน์พุทธได้กล่าวไปแล้วนะครับว่า เจ้าเชษนั่นนะมี ที่ดินที่ สมควรเป็นที่สปายะที่ ท่านอนาถบิณฑิกาเนี่ยสามารถที่จะซื้อ และในที่สุดเจ้าเชษก็ขอมีส่วนด้วยเพราะว่าเห็นศรัทธาที่ ยั้งไม่อยู่ ศรัทธาที่ไม่สามารถที่จะกั้นได้คือ ท่านจะถมทรัพย์ให้เต็มพอดีก็ไม่เหลือที่ที่พอที่ทำเป็นซุ้มประตูได้ เจ้าเชษก็เลยขอ ขอให้เป็นที่ของท่าน ขอขอมีส่วนร่วมด้วยก็คือ พระเชตวันที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับก็คือในพระสูตรที่เราได้ยินคำว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณ พระวิหารเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี แขวงเมืองสาวัตถี นี่ครับอารามของท่านอนาถบิณฑิกะสร้างแต่ว่าเจ้าเชษเป็นผู้ร่วมร่วมสร้างถวายด้วย นะครับ ซึ่ง ปีติของท่านเนี่ยก็ผมก็ไม่ทราบ ได้นะครับเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่มีปัญญาเป็นพระยาบุคคลด้วยนะครับ เข้า มาเฝ้าแล้วก็มากล่าวสรรเสริญคุณเพราะว่าที่นั้นเนี่ยเป็นที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรม สิบเก้าพรรษานะครับ พระพุทธวจนะที่ ออกจากพระโอษฐ์เนี่ยเป็นพระสูตรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระธรรมพระวินัยก็ดีเนี่ย มาจากที่นี้เป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็ ที่สาวัตถีก็มีวิหารบุพารามซึ่งเป็นที่ พระนางวิสาขาได้ สร้างถวายอยู่เหมือนกันก็คือประทับอยู่ที่สาวัตถีรวมทั้งหมด ยี่สิบห้าพรรษา นะครับ ถึง ทุกท่านเนี่ยที่ได้ไปเนี่ยก็จะทราบซึ้งใช่ไหมว่าสถานที่เนี่ย เป็นรอยเป็นสถานที่พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยท่านได้ดำเนินไป นะครับ เหมือนกับเป็นรอย คือต้องมีรอยเท้าของพระอรหันต์อย่างแน่นอนนะที่ท่านเดินไปมาเนี่ย นะครับเป็นพระอัครสาวก พระมหาสาวกปกติสาวกหรือแม้กระทั่งพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณี นี่จะไม่ให้เกิดปีติได้อย่างไรครับพระ พระวิหารแห่งนี้ซึ่งท่านอนาถาบิณฑิกะได้มาสร้าง แล้วก็ ท่านเป็นผู้ที่เลิศในการถวายทาน นะครับเป็นอุบาสกผู้เลิศในการถวายทานแม้ครั้งหนึ่ง นะครับเทวดาที่อยู่ที่ซุ้มประตู ก็เห็นว่า ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยขณะนั้นก็ทรัพย์ก็ ก็ เรียกว่าจะหมดตัวฮะจะไป พระวิหารเชตวันก็ยังมี อาหารที่ไม่ประณีตไปด้วย นะครับเทวดาก็บอกว่า ไม่ให้ไม่ควรที่จะให้ทานนะครับ ถึงกับทำให้ท่านอนาถบิณฑิกาเนี่ย ไล่ขับไล่เทวดาคิดดูด้วยกันนะครับผู้ที่มีความเป็นเลิศในการให้ทานเนี่ยแม้ ใครจะมาขวางแม้กระทั่งเทวดามาขวางก็ไม่ได้ จนเทวดาเนี่ยจะต้อง คือถูกไล่ไปแล้วไม่มีที่อยู่ นะครับ ก็สำนึกผิดได้ก็ไป หาท้าวจาตุมหาราชนะครับ ให้พาไปแสดงโทษ ท่านท้าวจตุมหาราชก็ ไม่สามารถจะทำงั้นได้ก็พาไป เฝ้าท้าวสักกะจนในที่สุดท้าวสักกะก็ออกอุบายให้ เทวดาเนี่ยเป็นผู้ที่ นำทรัพย์ที่เก็บไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับนำมาคืนไม่ว่าทรัพย์ที่ อยู่ใน น้ำนะครับและทรัพย์ที่ เพราะมีผู้ยืมไปแล้วก็ทรัพย์อื่นทั้งหมดที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของให้นำมาให้หมด จนในที่สุด เทวดาก็สามารถนำทรัพย์มาให้ท่านอนาถบิณฑิกะนะครับมีทรัพย์เพิ่มขึ้น มากมายเลยนะครับแล้วก็ในที่สุด ก็ได้นำเทวดานั้น มาเฝ้าพระผู้มีพระภาค กับจนในที่สุดเทวดาก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน ก็มีเรื่องราวมากมายนะครับสำหรับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะครับผมเล่าเรื่องมาก็เป็น เป็นเรื่องที่เล่าแบบย่อๆนะครับรายละเอียดจริงต้องไปดูในพระสูตร นะครับดูที่มานะครับ
ก็ขอกลับมาที่คำถามนะคะ ผู้เขียนมาถามเรียนถามท่านอาจารย์เกี่ยวกับสติปัฏฐานซึ่งดิฉันก็ให้คุณธีรพันธ์ช่วยให้ความหมาย เพราะว่าถ้าสติปัฏฐานแล้วก็คือสติที่ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริงในขณะนี้ซึ่งก็ต่างกับสติขั้นทานและขั้นศีล ท่านอาจารย์คะผู้เขียนเขียนมาถามว่าการเจริญสติปัฏฐานต้องเป็นปกติอย่างไรกราบเรียนค่ะ
ค่ะ เข้าใจหรือเปล่า เรื่องสติปัฏฐานจึงสงสัยว่าเป็นปกติอย่างไร จากคำถามนี้ก็รู้ได้ใช่ไหมคะว่ายังไม่ได้เข้าใจสติปัฏฐานจึงสงสัยว่าเป็นปกติอย่างไร ธรรมะเป็นปกติหรือเปล่า อกุศลเป็นปกติหรือเปล่า กุศลเป็นปกติหรือเปล่า ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปไม่เป็นของใครเลยนี่คือปกติของธรรมะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้ยินคำว่าสติปัฏฐาน อยากมีสติปัฏฐาน หรือว่าอยากเข้าใจสติปัฏฐาน ทำไมไม่ตอบล่ะคะ คิดหรือเปล่าฟังแล้วต้องคิดค่ะไม่คิดจะเกิดปัญญาได้ยังไงเพียงได้ยินคำว่าสติปัฏฐานเนี่ยมีความเข้าใจคำว่าสติกับปัฏฐานอย่างไร พอฟังแล้วได้ยินแล้วเนี่ยอยากมีสติปัฏฐานหรือว่าอยากเข้าใจสติปัฏฐาน ค่ะ กรุณาตอบสักท่านค่ะ
คำว่าสติในภาษาไทยนะครับหมายถึงการระลึกได้หรือว่าการรู้สึกตัวนะครับแต่ว่าในทางพระพุทธศาสนาหมายถึงสภาพที่เกิดขึ้นระลึกเป็นไปในกุศลนะครับเพราะฉะนั้นขณะใดก็ตามที่กุศลจิตเกิดหรือว่าโสภณจิตเกิดเนี่ยนะครับขณะนั้นต้องมีสติเกิดร่วมด้วยทุกขณะเพราะฉะนั้นนะครับขณะใดก็ตามที่จิตเป็นอกุศลขณะนั้นจะมีสติเกิดเป็นไปไม่ได้เลยนะครับและนี่ก็คือเนื้อหาสาระในช่วงแรกนะครับ สำหรับช่วงที่สองนะครับก็ยังคงกล่าวถึงเรื่องของสติแต่เป็นสติในขั้นของสติปัฏฐานซึ่งมีความละเอียดลึกซึ้งอย่างมากอย่าพลาดเลยทีเดียวนะครับพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันครับ